สนับสนุนโดยมาจิกเซรั่มผิวอ่อนเยาว์ด้วยมหัศจรรย์สาหร่ายหิมะสีแดง
เฮ้ย ที่อ่านข่าวพี่ไก่ยัง เขาบอกว่าไก่สุมนมานสีแจ่มยอมรับว่าหมดยุคของนิตยสารกระดาษแล้ว สื่อสิ่งพิมพ์ไม่มีทางสู้กับความรวดเร็วทันใจของสื่อดิจิตอลได้ ต่อให้สายป่านยาวแค่ไหนก็รอดยาก มันหมดยุคของแมกกาซีนแล้วจริงๆ
นี่ถ้าเจอตัวนะฉันจะตบให้คว่ำเลยพี่ไก่เนี่ย โอ๊ย ดูสิหนังสือมันไปไม่รอดอยากปิดก็ปิดไปสิยะแหมทำมาเป็นสัมพงสัมภาษณ์ยังกับแมกกาซีนเล่มอื่นเขาเป็นกระดาษเช็ดตูดใช่ไหม
แต่เขาบอกนะว่าพนักงานทุกคนไม่ตกงานอะ
อืม
แค่ย้ายจาก Exquisite ไปอยู่ในเครืออื่นแค่นั้นเอง
นี่คุณสิทธิ์ก็มีแฟชั่นทีวีกับไอ้บริษัททำวารสารให้กับองค์กรใหญ่ๆใช่ไหมแต่เชื่อไหมทุกแผนกอ่ะมันก็มีคนล้นมืออยู่แล้ว
อืม เออ
สุดท้ายก็ต้องไปเล่ร่อนออกหางานใหม่ทำกันอยู่ดีอะพี่ไก่แกก็สัมภาษณ์สร้างภาพอย่างนั้นแหละ
เออตอแหล
แต่พวกเธอก็ มองหาไว้บ้างก็ดีนะ
อืม พี่ภู อะไรคะเนี่ยไปปลอมตัวเป็นแมลงหวี่แมลงวันไปสืบรู้มาจาก ที่ไหนเหรอคะ
อุ้ย ข่าวเข่ออะไรไม่มีทั้งนั้นแหละ แต่ก็ฟังไว้หน่อยนะ ไอ้พวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำงานการไม่ทำ จับกลุ่มเมาส์แตก นึกถูกเทปออกมาจากเรือเป็นแรกๆนั่นแหละ
เออรู้จักทำการทำงานเออ
คืนค่ะ
อืม อืม
ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลห้าปีซ้อน
คุณหานเรียกเนซ่ามาแต่เช้า คงจะไม่ได้เรียกมาเพื่อชื่นชมรางวัลเมื่อคืนนี้หรอกมั้งคะ
คุณรู้ทันผมทุกเรื่อง
ถ้าจะให้เดา คุณหานเรียกเนซ่ามา เพื่อที่จะคุยเรื่องปิดตัวมีราชแมกกาซีน
คุณรู้ทันผมทุกเรื่องจริงๆ สองปีที่ผ่านมานี่ เลือดไหลทุกเดือน เดือนละเกือบล้าน
คุณคิดว่ามันจะไปไม่รอด
ยิ่งกว่าไม่รอด
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ซ่าขอเวลาหน่อยได้ไหมคะสักหกเดือน
เพื่อ
ก็พิสูจน์ไงคะว่ามีราชยังรอดอยู่
คุณนี่ดื้อเหมือนเดิมนะ ผมให้ได้อย่างมาก หนึ่ง quarter ไม่มีการต่อรอง
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตกลงค่ะ
แล้วถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะ
ถ้าวานิซ่าทำไม่ได้จริงๆถึงตอนนั้นคุณหานก็คงไม่อยากจะกลับมาถามอะไรวานิซ่าแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผมพูดในฐานะเพื่อนนะผมไม่เชื่อว่ามันจะรอด
เพราะคุณไม่เชื่อไงคะ แต่ฉันเชื่อว่ามีรัสจะรอด อย่าลืมสิคะว่าเราตกลงกันแล้วนะคะ
ลิซ่า เมื่อถึงเวลา บางอย่างเราก็ต้องปล่อยไป เหมือนที่ผมยอมปล่อยคุณไปไง
ก็ดีแล้วนี่คะ นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างเรานะคะ
เออนี่วันก่อนที่ไปงานลอนชิ่งน้ำหอมจวงชี่มาเนี่ยลองดูสิ ตัวเนี้ยจอ
หอมมากอุ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
สูตรอืมเดี๋ยวคอยดูจะเหยียบให้บี้เลย หอมนะ
ขอเทปให้พี่เสร็จยัง
ประมาณสิบนาทีครับพี่
ช้าอย่างนี้จะผ่านฝึกงานป่ะไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมเร่งให้นะครับพี่
นี่เพิ่งซื้อมาแน่เลย
ฮัลโหลค่ะคุณวาเนสซ่า
เนียนอยู่
เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
ทุกคน สามนาที มา ไปที่ โตไปทำงาน อุ้ย ปะทู ตื่นตื่นลูก
วาเนสซ่าสวัสดีครับ
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย
ทำได้จริงๆด้วย
พนันกันแล้วนะครับ ผมชนะ
อะไรนี่คริสกับเชไปไหนเนี่ย
เอ่อเอ่อพี่เชติดต่อไม่ได้ครับกำลังตามตัวอยู่อะครับ
ส่วนคุณคริสติดแงกอยู่กับลูกค้าค่ะ หนูโทรไปตามตั้งแต่เช้าแล้ว บอกว่าให้ประชุมกันไปก่อนเลย นี่เห็นว่าเป็นดีลก้อนโตเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาอยู่กับลูกค้านิดนึง
นี่คุณแถมอย่างนี้ให้กับลูกค้าทุกคนเลยหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้ลูกค้าอย่างเจ้านายคุณคุณโจ ผมก็คงไม่หรอกครับ ตั้งแต่ทำงานมาสิบปี ก็ไม่เคยมี
ฉันคงเชื่อหรอก และอย่างคุณดาหวันล่ะ
คุณดาหวัน รายนั้นเธอมโนไปเองอะ
เห็นนะว่าชอบถ่ายรูปคู่ลง เฟซบุ๊ก อะ
โหจริงๆก็ถ่ายกันตั้งหลายคนคุณ แล้วเขาก็ไปครอปออกเหลือแค่ผมกับเขาแค่สองคน
เมื่อคืนข้อสัญญาของคุณเนี่ยน่าเร้าใจดีนะ คุณอยากให้ฉันเซ็นสัญญาสักหกเดือนหรือหนึ่งปีดีล่ะ ช่วยคิดหน่อยสิ
เรื่องสัญญา ผมไม่สนใจหรอกตอนเนี้ย คุณส่งแต่คุณ
นี่มันสิบโมงแล้วนะ โอ๊ย ฉันมีงบแค่หนึ่งปีเท่านั้นแหละ คุณจะบังคับให้ฉันเซ็นสัญญาถึงปีหน้าเลยหรือไง
อย่าเพิ่งคุยเรื่องงานตอนนี้ได้ไหม
ให้ฉันเซ็นก่อน เดี๋ยวลืม ถ้าคุณอยากได้งบ double ฉันมี Special Request คุณสนใจไหมล่ะ
สรุปเราได้โฆษณาจาก House and Bar ครับ แต่มีข้อเสนอหนึ่ง
อะไร
คุณโจอยากลงปกมิราจครับ
คุณกล้ามากนะที่ทำกับฉันแบบนี้